พอมาประกาศแบบนี้ พนักงานทุกคนก็แบบอ๋ออีกแล้วเหรอ
กำลังจะมาดี เปิดเนี่ยมันก็ได้แน่ๆวันละสามสี่หมื่นขึ้นอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่ามานั่งไม่ได้เนี่ยประมาณไม่ถึงหมื่นหรอกหายไปเยอะมากครับ
นี่ผมอยู่มาสิบปีแล้วเนี่ยแล้วผมก็ต้องมีมีลูกมีพ่อมีแม่ผมก็เลี้ยงเหมือนกันไง นี่แหละคือปัญหา
มันกำลังจะกลับมาดีขึ้นแล้ว แต่มันมากระทันหันไงรอบเนี้ย มันก็แบบ จริงๆร้านเรามีลูกค้า แต่ถ้านั่งไม่ได้ ก็ไม่มีเลย
ถ้าปิดร้านเหรอ ก็ตั้งแต่รอบหนึ่งถึงรอบสามเนาะ ตามจริงแล้วอะเมย์เป็นคนที่แบบเสนอให้เปิดมาตลอด ไม่อยากให้ปิด แต่รอบนี้ เมย์ก็ถ้าคิดว่าคุณเปิ้ลไม่ไหวเมย์ก็อยากให้ปิด ถามว่าเสียดายมันก็เสียดายนะ ก็ไม่อยากปิดอะแต่ว่าทำไงได้ในเมื่อ คุณเปิ้ลไม่ไหวอะ ใช่ไหมล่ะ
น้องๆในร้านที่เขาแบบไม่มีทางไปอ่ะ แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าจะไปทำงานที่ไหนอะไรเงี้ย ช่วงนี้เขาก็ไม่รับใช่ไหม
ก็สู้ ก็สู้มาตลอด แกก็สู้มาตลอด อีกสักรอบไหม อีกสักรอบไหม ก็มีแต่แบบนี้ เปิ้ลสู้ก็สู้ค่ะ
ถ้าเปิ้ลสู้ผมก็สู้ไง
ก็สงสารพี่เปิ้ล เพราะว่าเขาอาจจะมีภาระเยอะด้วย แล้วก็มาแบกรับพี่เปิ้ลไหวไหมแค่นั้นแหละ ก็อยากจะถามแกว่าแกไหวไหม ถ้าพี่เปิ้ลไม่ถอย ฝนกับน้องๆแต่ละคนก็ไม่ถอย
คือเด็กๆทุกคนพร้อมสู้ พร้อมสู้อยู่แล้วตรงนี้ สำหรับร้านนี้จริงๆผมเชื่อเชื่อมั่นว่าพี่เปิ้ล ยังต้องเปิดแล้วก็สู้นะฮะส่วนพนักงานมันเต็มร้อยอยู่แล้ว ก็อยู่ผูกพันที่นี่มันนานไง อย่างผมก็เจ็ดแปดปีแล้วอย่างเงี้ย ถ้าเกิดพี่เปิ้ลจะปิดจริงๆนะใจหาย แต่ผมรับประกันว่าพี่เปิ้ลไม่ไม่ปิดหรอก ผมรู้ว่าพี่เปิ้ลน่ะสู้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะสู้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วทีมงานของผมก็จะสู้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันตรงนี้
มันเป็นอะไรที่ตั้งตัวไม่ติดจริงๆนะฮะ ก็อย่างที่ทุกๆคนพูดไว้ ทุกคนมีหัวใจเป็นนักสู้ แวบแรกที่ตัวเองคิดก็คือคงต้องปิด เพื่อให้ตัวเองรอด ตัวเองอะรอดแน่ แต่คนอื่นที่กอดคอกันมา เป็นสิบปีก็ ไม่น่าจะรอด เพราะฉะนั้น ครอบครัวเราตัดสินใจแล้วว่าคงจะต้องลุยต่อ พร้อมๆกับทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ ตัดสินใจที่จะสู้กันต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะจะต้องไปส่งกัน Delivery ไปส่งกันถึงบ้าน พี่ขอไปด้วย ป้าเปิ้ลแม่จูน ก็จะกอดคอกันไป ไปกับพนักงานไปกับพวกเรา ไปส่งให้ลูกค้าถึงบ้านเลย ตอนนี้ก็ลูกค้าทุกคนนะฮะ รักษาตัวอยู่กับบ้านไว้ ป้าเปิ้ลกับแม่จูนจะไปส่งอาหาร จะไปส่งสินค้าของมาดามกัชชาด้วยตัวเราเอง ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป ล็อกดาวน์ขนาดไหน เราก็ขอสู้ต่อเท่าที่จะทำได้กราบหัวใจของทีมงานทุกคนนะฮะ ก็ขอให้คนไทยทุกคน สู้ไปด้วยกัน อย่าท้อ อย่าปล่อยให้ตัวเองจมน้ำ สู้ๆนะ พี่น้องชาวไทยทุกคน